สวัสดีค่ะเพื่อนๆเจ๊นันกลับมาแล้วนะคะ กับช่องสบายสบายสไตล์เจ๊นันนะคะ วันนี้เจ๊นันก็จะมาพบปะพูดคุยกับเพื่อนๆนะคะ วันนี้จะเป็นวัน relax นะคะ ซึ่งเจ๊นันอาจจะมาขอบคุณเพื่อนๆนะคะ ที่ได้ยอดอ่า sub ห้าร้อย sub นะคะ ขอบคุณมากๆนะคะเพื่อนๆสำหรับเพื่อนใหม่ที่เพิ่งเข้ามานะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งกิ้งกิ้งเป็นกำลังใจให้เจ๊นันด้วยนะคะสำหรับวันนี้เจ๊นันก็จะมาพูดถึงแรงบันดาลใจนะคะ แล้วก็เผื่อจะไปมีประโยชน์ให้กับเพื่อนๆหลายๆคนนะคะอามีน้องๆถามมาว่าทำไมเจ๊นันมาทำ YouTube นะคะ เจ๊นันก็คืออ่าเริ่มต้นเลยก็คือเจ๊นันทำงานนะคะ เจ๊นันไม่ค่อยมีเพื่อน เจ๊นันก็เลยอยากเปิดโลกทัศน์ของตัวเองนะคะ อยากพบปะเจอเจอเพื่อนอยากรู้ว่าโลกกว้างมันเป็นยังไงนะคะทำไมอ่าและอีกอย่างหนึ่งก็คือมีคนพูดกันเสมอว่าเป็นแค่รปภทำไมถึงมาทำ YouTube จ้างให้ก็ทำได้ไม่ทำไม่ได้นะคะ จุดนี้เองก็เลยเป็นแรงบันดาลใจที่เจนันอยากที่จะมาทำจุดนี้ แต่ปรากฏว่าผลการตอบรับของเจนันยอมรับว่าประทับใจมากนะคะ แล้วก็ดีมากเพื่อนๆต้อนรับเจนันได้ดีมากเลยนะคะ กับช่องเล็กๆช่องนี้นะคะ ให้ความรักความอบอุ่นเจนันนะคะ แล้วก็จะมีน้องๆหลายคนนะคะ ช่วยเหลือเจนันโดยตลอดนะคะ ก็คือมีการแนะนำเออเจ๊อันนี้นะเจ๊ต้องใช้อย่างนี้นะ เจ๊ต้องใช้ไมค์แบบนี้นะ เจ๊ต้องตัดต่อแบบนี้นะ เจ๊ลองใช้แอปนั้นนะ ใช้แอปนี้นะ ซึ่งเราโนเนมมาก เราทำตรงนี้ไม่เป็นนะคะ ก็คือเจ๊นันจะบอกว่าเรื่อง ไอ ที เจ๊นันไม่เป็นนะคะ แล้วก็เป็นกำลังใจให้เพื่อนๆอีกหลายๆคนนะคะ ที่เป็นเหมือนเจ๊นัน ทุกวันนี้เจ๊นันยอมรับว่าเจ๊นันได้ไปเที่ยวไปเที่ยวยันต่างประเทศนะคะ ก็คือเจ๊นันยังทำงานประจำของเจ๊นันปกติเจ๊นันตัวเจ๊นันไม่ได้ไป แต่ว่าเพื่อนๆเจ๊นันไปนะคะ พาเจ๊นันไปไปหลายประเทศมาก มีทั้งอังกฤษ มีทั้งนอร์เวย์ มีทั้งออสเตรเลียนะคะ แล้วก็อีกหลายๆประเทศนะคะ และอย่างประเทศเพื่อนบ้านเรานะคะ ก็เข้ามาติดตามเรานะคะ อย่างประเทศเพื่อนบ้านเราประเทศลาวนะคะ เวียดนามก็มีนะคะ กัมพูชาก็มีนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็ได้เรียนรู้ขนบธรรมเนียมประเพณีของเขานะคะ วัฒนธรรมอาหารการกินของเขานะคะ ในแต่ละประเทศนะคะ แต่ละท้องถิ่นนะคะ แล้วก็ภูมิอากาศของเขาดอกไม้ประเทศเขานะคะหลายๆอย่างที่เราไม่เคยรู้เราก็รู้นะคะ แล้วก็ยอมรับว่าเพื่อนๆสมาชิกของเรานะคะ ถ้าใครได้ลองเข้ามาอยู่จุดนี้จะยอมรับว่าเพื่อนๆของเราทุกคนรักเรา แล้วก็อบอุ่นมากนะคะ ทุกคนไม่เคยรังเกียจทุกคนถือว่าเป็นบ้านหลังเดียวกันนะคะ พยายามจะจูงมือกันให้ถึงเส้นชัยนะคะ จะไม่มีใครทอดทิ้งใครนะคะ ตรงนี้เจ๊นันก็ขอขอบคุณนะคะ ขอบคุณไว้ตรงนี้ด้วยทุกคอมเมนต์ทุกคลิปนะคะที่อ่ะตอบรับเจนันอย่างดี ไม่ว่าเจนันจะปล่อยคลิปอะไรออกไปนะคะ เพื่อนๆก็จะพยายามเข้ามาคอมเมนต์แล้วก็ให้กำลังใจกัน ซึ่งตรงนั้นเองนะคะมันเป็นแรงบันดาลใจของคนที่ทำ YouTube ทุกคนนะคะ เจนันเชื่อได้เลยว่าเราปล่อยคลิปไป หนึ่ง มีคนดูนะคะ สอง มีคนพูดคุยใต้คลิปกับเรานะคะ หรือว่าคอมเมนต์นะคะ ตรงนั้นเองจะเป็นแรงบันดาลใจที่ทำให้เรามีกำลังใจว่าโอ้เราทำไปแล้วนะคะ ไม่มีใครที่เขาทอดทิ้งเราเลยทุกคนเข้ามาคุยเข้ามาดูเข้ามาเออเอาไปทำได้จริงนะคะ อย่างเจ๊นันทำคลิปเกี่ยวกับอ่ะชีวิตของเจ๊นันเอง ซึ่งว่าประสบการณ์การผ่านชีวิตมานะคะ ก็ สี่สิบแปด ปีนะคะ ก็เอามานำใช้ในชีวิตประจำวันอ่ะทั้งมีประโยชน์อะไรแล้วเพื่อนๆนำไปใช้แล้วได้ประโยชน์จริง อันนั้นก็คือความภาคภูมิใจของตัวเราเองนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ เจนันอยากบอกว่าเจนันเองเป็นโนเนมไม่มีความรู้เกี่ยวกับพวก ไอ ที เลยนะคะ แต่เจนันยังก้าวมาถึงตรงนี้ อ่ะก็ขอเป็นแรงบันดาลใจให้เพื่อนๆอีกหลายคนที่คิดนะคะ อยากจะทำ YouTube ทำเถอะค่ะ อย่าเพียงแค่คิด ถ้าคิดแล้วคุณไม่ลงมือทำไม่มีวันที่สำเร็จนะคะ ถ้าคิดว่าจะทำแล้วคุณลงมือทำเลย รับรองคุณก้าวมาจุดนี้คุณไม่โดนทิ้งแน่นอนนะคะ เหมือนที่พวกพวกเราไม่ทิ้งกันนะคะ อย่างเจ๊นันก็พยายามไปบ้านอื่นนะคะ ไปเยี่ยมไปชมไปเที่ยวไปให้กำลังใจนะคะ เวลาเราปล่อยคลิปมาเพื่อนเราก็จะเข้ามาทักทายให้กำลังใจให้ความอบอุ่นกันนะคะ เพราะทุกคนถือเป็นเพื่อนกันไม่ใช่ศัตรูกันไม่ได้มาแข่งขันกันนะคะ แต่เพื่อนๆทุกคนคือเพื่อนบ้านที่ดีเป็นมิตรที่ดีกันนะคะ เป็นญาติพี่น้องที่ดีกันนะคะ เพราะฉะนั้นเป็นกำลังใจให้คนที่ยังไม่ได้ทำนะคะ แล้วก็คนที่ทำต่อไปนะคะ แล้วสำหรับเพื่อนใหม่ก็เข้ามาแล้วก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งกิ้งๆให้เจนันด้วยนะคะสำหรับเพื่อนเก่าก็ดูแลกันไปอย่างนี้นานๆนะคะ วันนี้ก็ขอสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย อย่าลืมนะคะ คุยกันมาใต้คลิปนะคะ เติมเต็มกำลังใจให้กันด้วยนะ